นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาละกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสัพเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจฉิกัตตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ตมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตมหังภควันตังศิลสานามามิกราบลูก กราบพระพุทธเจ้านะคะ เช้านี้เช้าที่สามสิบเอ็ดเมษายนหกสี่ค่ะ ลูกสายฟ้ามาร่วมทำวัดสวดมนต์กับคุณยายชีนะคะ โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก